ว้าวว้าวนี่สุดยอดเลย สิดาพาพี่น้องไปเบิ่งวิวกันบ้านนี่ เอาฮอดแล้ว บู ได้เรื่องได้เรื่อง อ่าเอาอันน่ะ หน้าบ่ซ้อน เป็นจะได้เป็นจะได้
สวัสดีฮอดแล้วเด้อ ฮอดแล้วเด้อสวัสดี
จุดชมวิวจุดชมวิว อืมนี่ เด้ พุ่นนี่อีกบ้านหนึงอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ พุ่น นะ อ่านี่เป็นวิวตัวเมือง เห็นบ่พี่น้อง อ่านเบิ่งอ่านเบิ่ง แขวงไชยบุรีเมืองไชสถานจุดชมวิวดอยกาว อ่าภูเขาทะเลหมอกและต้นสาใหญ่ มื้อนี้รู้สึกแบบเฮามาแล้วอากาศมันปลอดโปร่งดีเนาะเฮ็ดให้อ่ามันบ่เห็นหมอกปานใดพี่น้องบางช่วงตอนแรกนี่น่าจะมาแต่ก่อนหัน อันน่ะ มีฮอตสามสี่ฤดูนะบางเทื่อฝนตกบางเทื่อหมอกมาบางเทื่อมืดบางเทื่ออ่าแดดไปอย่างซั่นเด้อยู่เมืองไชสถาน อันนี้เป็นจุดชมวิวเนาะจะเห็น อ่าหลายบ่อนหลายที่ วิวเมืองไชสถานพี่น้องเอ้ยก่อนที่จะฮอดเมืองเนาะก็จะฮอดในตัวเมือง อ่าก็จะมีทางลงเนาะทางลงแล้วก็หลังจากไปลงไปสุดแล้วก็จะขึ้นอ่าตรงหน้านี้ก็เป็นบ้านดอยเก้าแล้วพี่น้องเนาะบ้านดอยเก้า ฉะนั้นอ่า Bounyoo จะได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งในการเดินทางครั้งนี้ อ่า ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งเนาะที่อยู่ภูดอย อ่าหลายคนก็สิบ่เคยมาแต่ว่าอันนี้ Bounyoo ก็แนะนำต่างหน้า <laughs> หลายผู้หลายคนที่ติดตาม Bounyoo เนาะ Bounyoo ก็จะได้ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่ง คือเว้าอีกเทื่อนึงเนาะเมืองไชสถานก็เป็นเมืองหนึงที่ภูดอยแล้วก็ห่างจากตัวเมืองอ่าไชยบุรีเนาะเป็นตัวเมืองเอกนะก็สิอยู่ อ่าหกสิบสี่กิโลเมตรนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวเฮามานี้ก็จะได้แล้วระดับหกสิบ หกสิบสองกิโลเมตรเนาะอย่างอีกสองกิโลเมตรแม่นขึ้นไปถึงนี่แหละ
ให้นั่งแค่กับอัน น้ำวัดอมหินนี่
<laughs> เออเป็นน้ำมันเนี่ยพี่น้องเป็นหลังจากนี้ก็ขึ้นเลย
ห่วยรอดสินะผมบ่รอดนะ
ห้วยสล็อตหรือห้วยยังบ่
ประมาณนั้นแหละ
อืม
นี่ต้องไปอมหิน นอนพักสิเดียว นั่นเย็นเย็น
เอ่อขึ้นไปนี้แม่นบ้านอ่าในเมืองเนาะเป็นบ้านดอยกาวบ้านอีหยังแดงหือ Bounyoo ก็บ่ฮู้ดีเนาะ
ตัว
มา
ใส่ส
มาอยู่อันยังสัญญาอีสิไป
อ่า
เคยมาแต่เดียว
โอ้ขนาดทำเป็นของซีเนียร์กับมาเป็น
เขาก็บอกว่ามาแล้ว ไกล อีร้อนเขาก็บ่มาเด้
แต่ปี
บ่ตั้งใจมาแท้ๆนะเนาะบ่นั่นเด้
แต่สมัยนั้น
แต่จะไปเบิ่งมาเลยเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยขึ้นไปเทิงพี่น้องเห็นวิวงามไปเบิ่งวิวงามอยู่เทิงพุ่น
อื
<laughs>
ม
ตกความ
บ่แม่นว่าบ่ตากแดดจักเทื่อเด้เขาบ่เคยตากแดด
มัน แดดอยู่พี่มันแดด อ่าแดดแบบลักษณะแดดแห้งอูเนาะ
นะ
มันหนาวอ่ะเนาะบ่คือแดดอยู่เขตนั้นมันแดดซุ่มแดดนั่น แดดลมใส่นี่โอ้ยแห้งไวบัดยัง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยามหนาวไอ้น้องเนาะมันจึงเฮ็ดให้อากาศแบบ นั่น
หนาวกับหนาวแก้หอด
แต่ว่าเฮามามื้อนี้ก็ถือว่าเป็น มันแดดอยู่เด้แต่ละเทื่อนี่หมอกกุ้มเลย ตอนเราแจกเครื่องอยู่หันมีอ่ะนะ มีเขาเจ้าก็มานอนเต็นท์เฮ็ดเต็นท์นอนอยู่เทิงพี่ก็มีเดี๋ยวกลับไปสองสาม สี่คันรถ
ถ่ายบรรยากาศถ่ายแรงๆโอ้ตะเว็นสิตกเนี่ยมันงามเลย
อืม
ตกกับแบบแต่เป็น
โอ้ตัวนี้
แคมปิ้ง
งาม ธรรมศาสตร์เมืองไชสถาน
นะเยี่ยมพร้อมแล้วต้องเห็นอ่าเอาไอ้มาปิ้งมาคอมเราไปคิวนอนกัน
มื้อหน้าเนาะ
เออ มาเต็นท์มานอนเลยเออ
มานอนตากหมอกอยู่พี่เนาะ
ชมวิว
มาเนาะ
จิบสามสามอุ่นเนาะเป็นเย็นเลยเนาะ
<laughs> นั่งซิมซาอุ่นๆอยู่เทิงพี่ อากาศหนาวๆนั่งซิมน้ำตาน้ำซาอุ่นๆ
ปิ้งนะว่าเอาอันซื้อน้ำ น้ำ ปี
ไม่ ไม่ไม่ นี่เราขึ้นด้วยได้เนี่ย
เออขึ้นดอย
เย็นเย็น ทางยี่สิบหกบาทแล้ว
อืม
เออหยด
อีกนิดนึงพี่น้องอดใจรอฮอตเมืองไชสถาน <laughs> เมืองภูดอย โอ้จะมาเอาน้ำบ่
เขาจะไปกินน้ำ
แวะหลังหน้าหลังรถโอ้คือเท้ารอดบ่
รถเก้า
ที่ ซ่า
ยานแม่นอยู่เนาะ น้ำบ่ซัก ได้เบิ่งดี
เห็นแล้วก็หนาว
ลูกอันนั้นนะนะท่านอันวงแก้วนะ
ไม่ได้ไม่ใช่สถานที่เรา
อืม กับวงแหละ <laughs> แวบๆคือคือจะดอก
ลองตัวเรา
ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้ว อีกสามโค้งสองโค้ง
ใส่ครอบครัว
สอง
เอออีกสองโค้ง
เอาแม่มาได้สองครั้งเลย
โอ้โหเน่นไว้อีกสองโค้งโอ้จะดูเร็ว
อืม
นี่พูน่ะจุดสูงสุดอยู่ทางนั้นพูน
เริ่มเย็นแล้ว
แม่งามเลยเนาะ
ไปขึ้นไปเย็นมาก ขึ้นไปเลยเราจะขึ้นไปขึ้นจุด ขึ้นไปก็หน่อย
อ่าขึ้นไปถึงนี้สัญญาณมีได้ได้ในบ้านนี้
เศร้าจุดโกง
<laughs> สัญญาณแห้ง
เศร้าจุดโกง
โอ้ยธรรมดาเนาะ
ตอนนี้ใกล้ชิบ
โอ้วะ
อืมเหมือนธรรมดา
มาบ่เขาก็อยู่ที่ไหน
มาได้หรอ
<laughs> นี่น้องฮอนแล้วฮอนแล้ว
ว่าอยากยากเลยเนาะ
ส่วนสิมาหอดบ่แม่นห้องคอย
เขาจะใช้เวลาขี่ อ่า รถจักรนี่ ประมาณสองชั่วโมง
ต้องสองชั่วโมง
แต่เข้ามานี่สองชั่วโมงปลาย แต่ว่าลงไปหันไวเด้
เราขึ้นมาเหมือนกัน ห่ากับขึ้นไล่เดียวมันเลิกนะ
อืมช่วงนี้มันก็อันนั้นเด้
ปกติเราสมมติไปเดียวนึงนะ ทางบอกว่า
เรียนเต็มสปีดเนาะ
นี่ฮอดแล้วเด้ ตัวเมืองอันนี้พี่น้อง อ่าแล่นเข้าในตัวเมืองไชสถานแหละ
คันเขาบอกให้กับดีเขาเรียน
ดินเจือนพุ่นเนาะอันเนาะเฮ็ดกันเจือนเนาะ
ตามที่ตัวจุดจุดนี้เนี่ย
ต้องขึ้นไปจุดชมวิวคนเลยเนาะ
โอ้พี่น้องจุดชมวิวอยู่เทิงพุ่น พุ่นน่ะ ฮอดในตัวเมืองแล้ว กินข้าวก่อนเนาะเนาะ
ไปกินอยู่เทิงคนเลย
<laughs> เออ
เขาอยาก
มีของกินแล้วมีหยังแดเอาหยังแดหยังอีก
มีแต่มีปลาสองการในเอานี้แล้วก็โอ้
อ่ะโค้งได้ตัว
ฮะ
อันนั้นมาจี
ไปทางนี้
เออทางนี้ก็ได้
เอาเดี๋ยวใส่ดีกว่า
ทาง อยู่ซ้ายเลยนะซ้ายซ้ายไปไป
ถ้าบริเข้าตลาด
อ่า ไปพาพี่น้องไปเบิ้งอัน อยู่หุ่นได้ อ่านี่นี่
เตะหินหมัดขึ้นหมัดเก็บตัดเทียนนี่
อืม
ว่าอย่างเงี้ย
โครงการของเมือง
มันเล็กมันลบบ่ได้โอ้เนาะหนทางเนาะมันจำเป็นได้มานี้โอ้
ข้าวไอ้ตูนี่แบบ
อืม ดีๆแหละ
บ่แน่ใจว่ารถใหญ่เขาขึ้นได้บ่รถทางนั้น
ไหน
ได้เนี่ย
ว่ามันเป็น ทาง
มันนาวอนกันอยู่พี่นะ
ยังที่อยู่อ่ะ ดูฮะเรา
เออนี่ว่าใหญ่นะ
เราไปแล้วนะ
ปักซอนเฮ็ด
ไอ้ตู้ แต่นนไทยบอกว่ากินก็ช่วยนำเด้อเขาเห็นอยู่เหมือนเขา เพื่อนเขาว่ากลาง
กินแล้วเรา
เออ
ตามกัน
แล้วไปหาเขาอ่ะ
เราโทรหาเรากันโทรหาเชฟไปขึ้นจุดทวีกันเนาะ
แม่น
โทรหาให้ให้เข้ามาหาบอก
อ่า
แล้วเขาไปไปไปโอ้ยไปแจ้งเขาเลยนะว่าเราแจ้งให้เขาการกับ ของเจ้าเมืองให้ใช่
ฮอดแล้วเนาะใส่สถานอันนี้แหละ ตัวเมืองเลย
ไอ้ต้นมันอยู่ในนะ
ก็แจ้งเป็นคน
เรื่องจุดทวีตัวนี้เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวพี่ได้เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นเฮียงเนาะ
จนทุกคนมาเขายังพูดกันตอนอย่าง
โอ้ อันนี้นี่เนาะทางขึ้นนะ
เรื่อง
ทางขึ้นจุดชมวิว
นี่ข้างในตรงเลยแค่ล่างเป็นแปรนี่เลย
นี่ทางขึ้นจุดชมวิว
ก็ได้หนึ่ง
โครงการความไม่บาติ้ง
บ่ซันเคยขึ้นมาพี่แล้วเนาะ
มาเร็วมานำเบาปีนั้น
เดี๋ยว อืม
อาบน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยวถูกกลับเข้ามาเมืองไชสถาน
บ้านนี้มานะบัว
เอารถจับเอารถกลับเลย
บ้าน เปล่าเคยมา
มาน้ำบัว มาเอาน้ำ
ว้าวฮอดแล้วพี่น้อง จุดชมวิว จุดชมวิว เมืองไชสถาน เอาเฮือนออกแล้วเนาะ แต่ก่อนมีเฮือนนั่นเดี๋ยวนี้เนี่ย
ก็เลยก่อสร้างเฮ็ดไว้
ว้าวว้าวนี่สุดยอดเลย จะพาพี่น้องไปเบิ่งวิวกันบ้านนี่ เอาฮอดแล้ว
ได้เอาเขาเฮ็ดกันนี่คักเนาะ
บู
ว้า
ได้เรื่องได้เรื่อง อ้าวเอาอันน่ะ หน้าบ่ซ้อน
เย็น
เป็นจะได้เป็นจะได้
สบายดีฮอดแล้วเด้อ
มาเด้อสบายดีเด้อ
จุดชมวิวจุดชมวิว
เอาเขาเอาทำมันลงมาเลยนะ
เอาพาย่างเลาะกันมานี่พาพี่น้องอ่าติดตาม YouTube Bounyoo ย่างเลาะบางจุดชมวิวเมืองไชสถาน อันนี้จะเป็นตูบเนาะเป็นตูบที่เขาจะเอาอ่า กะเกียมไว้โอ้มานอนพี่ก็เลยก็ได้ สามารถขึ้นมานอนอยู่พี่ได้
เป็นมาได้
ไปจะได้มันเย็นจิ้วๆแล้ว
อืม เดโอ้ยเบิ่งพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน อ่านี่เป็นวิวตัวเมือง เห็นบ่พี่น้องโอ้ อ่านเบิ่งอ่านเบิ่ง แขวงไชยบุรีเมืองไชสถานจุดชมวิวดอยกาว อ่าภูเขาทะเลหมอกและต้นสาใหญ่ มื้อนี้รู้สึกแบบเฮามาแล้วอากาศมันปลอดโปร่งดีเนาะเฮ็ดให้อ่ามันบ่เห็นหมอกปานใดพี่น้องบางช่วงตอนแรกนี่น่าจะมาแต่ก่อนหัน อันน่ะ มีฮอตสามสี่ฤดูนะบางเทื่อฝนตกบางเทื่อหมอกมาบางเทื่อมืดบางเทื่ออ่าแดดไปอย่างซั่นเด้อยู่เมืองไชสถาน อันนี้เป็นจุดชมวิวเนาะจะเห็น อ่าหลายบ่อนหลายที่ อืมนี่ เด้ พุ่นนี่อีกบ้านหนึงอยู่ไกลๆพุ่นนะ พุ่น นะ พุ่นทางนั้นทางเทิง
ไปห้องห้องประกันแล้วเลี้ยวลงคอยให้มันบอก
ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง อ่ะ ยังไงเข้ามานำทีมงานกะเข้ามาแจ็คเครื่องแจ็คข้องเดี๋ยวเนาะมื้อนี้ กะไล่ผู้ไล่คน เอาขอบใจพี่น้องเดี๋ยว Bounyoo ซีขออนุญาตจบอ่าคลิปก่อนเนาะแล้ว Bounyoo ซีท้ายให้พี่น้องเบิ่งตืมอีก อ่าฝากติดตาม Bounyoo ไว้ ลมวิววิว
กินเขาอยู่ลุ่มของเขาเนาะ
เออกินอยู่ลุ่มบ่
นั่นแหละเราเราเราสิพาไปบ้านเราให้ไปชอบอยู่
อืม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 
กินหายกล่องก็ได้
บ่ได้ซ้ำ
ลังว่าจะหายปีนแม่งอันนั้นโบได้เลย